สวัสดีครับพบกับรายการสถานีคลายทุกข์ครับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดยะลานะครับหรือว่าทาง เอ็น พี ที นะครับกับผมสุชาติศิริภากรครับ สำหรับเรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันวันนี้นะครับต่อเนื่องจากสัปดาห์ก่อนนู้นนะครับก็คือเรื่อง กิจกรรมโครงการนะครับในส่วนของสำนักประสานนโยบายสังคมจิตวิทยาสบตนะครับซึ่งมีกิจกรรมและก็โครงการที่น่าสนใจนะครับที่อยากจะเล่าให้พี่น้องประชาชนฟังนะครับพบกับสิ่งน่าสนใจก่อนครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราพบกันครับ
เสียงกี่ทอผ้าที่รับกันเป็นจังหวะเป็นสัญลักษณ์ของโรงทอผ้าวัดพระพุทธอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส ด้วยเพราะระเบียบประจำกลุ่มศิลปาชีพทอผ้าวัดพระพุทธกำหนดไว้ว่า สมาชิกทุกคนต้องมาทอผ้าที่โรงทอเท่านั้น น้าแดงสุขชัยกรรมการกลุ่มศิลปาชีพทอผ้าวัดพระพุทธบอกถึงที่มาของกฎเกณฑ์ข้อดังกล่าวว่า ด้วยเพราะพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงให้คนไทยได้เห็นความสำคัญของการสามัคคี ดังนั้นการที่สมาชิกมาทำงานด้วยกันจะก่อให้เกิดความผูกพันความเอื้ออาทรความรักพวกพ้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันซึ่งเป็นที่มาของความสามัคคี การดำเนินงานภายในกลุ่มจึงต้องมีการจัดกิจกรรมเพื่อให้เกิดสิ่งดังกล่าวอาทิการร่วมกันออกกฎเกณฑ์ประจำกลุ่มการช่วยกันเตรียมกี่แบ่งเส้นด้ายนำด้ายขึ้นกี่จนกระทั่งการแนะนำเรื่องการทอการขึ้นลายการช่วยกันตรวจและคุณภาพผ้าทุกผืนก่อนนำส่งสวนจิตรลดา
เพราะว่ามันขาดความสามัคคีความรวมกลุ่ม เพราะว่าถ้าไปทำที่บ้านนี่ มันไปไหนเวลาผิดแล้วก็ผิดเลย เมื่อเอามาแล้วกว่าจะรู้กับสายแล้วแกลำบาก แต่ว่าทำรวมกลุ่มทำทำในศูนย์นี้ พอรู้สึกว่าผิดนิดผิดน้อยนี่ มันจะเรียกพรรคพวกมา มาช่วยกันแล่ช่วยกันดู มันจะผิดน้อย
ผลการดำเนินงานในลักษณะการจัดการร่วมกันของกลุ่ม ความสำเร็จที่เห็นได้ประจักษ์คือ คุณภาพของผืนผ้าทั้งผ้าไหมและผ้าฝ้ายทุกผืนเรียบและแน่น ผ้าที่ส่งไปยังกองงานศิลปาชีพสวนจิตรลดาไม่เคยถูกตำหนิหรือส่งกลับมาให้แก้ไข
ให้ช่วยกันคือว่าคนที่ข้างๆนะให้ช่วยกันดูแลด้วยว่า ของใครที่ทำมีผิดปกติได้เพื่อนนี่มั่งเพราะมันลักเต้นระเบียบมันตั้งไว้แล้วถ้าสมมติกระทบมันกระทบผ้านี่ ให้กระทบสองครั้ง มันเนื้อผ้ามันจะเนียบเนียนมันจะละเอียดถ้ากระทบครั้งเดียวนี่มันจะเป็นคลื่นเนื้อผ้ามันจะเป็นคลื่นมันบาง นี่คือทางกลุ่มของนี่นี่ให้กระทบสองครั้งมันเนื้อผ้ามันจะเรียบเพราะว่ากระทบครั้งเดียวนะมันจะดีดออกถ้าสองครั้งมันค่อยกระจัดกระจัดเข้าไปเนื้อผ้ามันจะดีขึ้น
พลังแห่งความสามัคคีคือสิ่งที่ไม่ต้องซื้อต้องหา ทุกคนพกพาติดตัวตลอดเวลา อยู่ที่ว่าแต่ละชุมชนจะเห็นคุณค่าของพลังมากน้อยแค่ไหน ความสำเร็จของกลุ่มทอผ้าวัดพระพุทธนับเป็นตัวอย่างที่พิสูจน์ว่าสามัคคีคือพลังได้เป็นอย่างดี
นะครับ ขณะนี้ทุกท่านนะครับอยู่ในรายการสถานีคลายทุกข์นะครับ ก็สลับที่เกิดมาตั้งแต่ตอนแรกก็คือกิจกรรมแล้วก็โครงการนะครับ ในส่วนของสำนักประสานนโยบายสังคมจิตวิทยาของสบตนะครับ คนที่เชิญมาวันนี้ต้องตอบคำถามได้แน่ชัดนะครับ ก็คือท่านปอนะครับ ก็คือวันนี้เรียนเชิญนะครับ แล้วก็ได้รับเกียรตินะครับ จากท่านผอสนั่นสนธิเมืองนะครับ ผู้อำนวยการสำนักประสานนโยบายสังคมจิตวิทยาสบตครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พูดถึงกิจกรรมแล้วก็โครงการของสังคมจิตเอาสั้นๆ
ครับ
นะครับ ที่พี่น้องประชาชนก็พูดกันติดปากมากก็คือโครงการพนม
ครับ
นะครับ อยากจะถามท่านผอครับว่าโครงการพนมเนี่ยชื่อเต็มๆมันชื่ออะไร ความเป็นมาเป็นยังไง แล้วก็เรา ในส่วนของสังคมจิตเองเนี่ยเราทำอะไรบ้างครับกับโครงการนี้
คือโครงการพนมก็คือโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ ครับผมนี่คือชื่อเต็ม
นะครับ ชื่อเต็มเลยครับเป็นเป็นเป็นโครงการที่เกิดมาพร้อมๆกับสอบตเลยต
ครับ ครับผม
ั้งแต่เริ่มแรกนะครับสมัยท่านพนายตั้งแต่คำสั่งสองศูนย์เจ็ดนะ
ครับ ครับผม
เมื่อปีสี่เก้าตั้งแต่เริ่มแรกเลยแล้วก็มาปีห้าสิบเนี่ยก็เริ่มเนื่องจากขณะนั้นนะปัญหาก็คืออะไรในในมิติของ
ครับ
ของพื้นที่
ครับ
นะครับเรื่องของภาครัฐเนี่ยไม่สามารถที่จะลงไปพื้นที่ได้ในเรื่องของการบริการชาวประชาชนต่างๆเหล่านี้
ครับผม ครับผม
ก็เลยมันเกิดช่องว่าง
ครับ
ระหว่างประชาชนกับเจ้าหน้าที่รัฐก็เลยได้มีโครงการนี้โครงการพนมเนี่ยได้ลงในพื้นที่เพื่ออะไรเพื่อที่จะให้ทางประชาชนเนี่ย
ครับ ครับ
นะเอาเอาเราตั้งงบประมาณไปให้ประชาชนเนี่ยได้ร่วมคิดร่วมทำนะครับเอางบประมาณในตัวนี้แล้วก็ให้
นี่คือวัตถุประสงค์หลักเลย
อ่าแล้วก็ให้ให้ให้อ่าไอ้ร่วมคิดร่วมทำว่าจะทำอะไรประชุมประชาคมและให้เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยลงไปร่วมด้วยไปร่วมไปร่วมคลุกคลีกับชาวบ้าน
ครับผม ครับผม ครับผม
อ่าแล้วก็เสร็จแล้วก็โครงการเนี้ยเงินลงสู่หมู่บ้านเลย
ครับผม
อ่าลงสู่หมู่บ้านจัดซื้อจัดจ้างเองอะไรเองเงินเข้าบัญชีผู้ใหญ่บ้านหรือคณะกรรมการของหมู่บ้านเนี่ยเบิกเองทำเองเพื่อที่จะเนี่ยเขาเรียกว่าหนึ่งเป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐกับประชาชนสองเป็นการให้ประชาชนเนี่ยได้คิดเองทำเองแก้ปัญหาของประชาชนในหมู่บ้านเองอันนี้คือคือความเป็นมาแล้วก็วัตถุประสงค์ของของโครงการพนมแล้วก็มีการพัฒนาในแต่ละปีละปีละปีมามาเป็นตามลำดับครับ
ครับผม ครับผมครับ ครับผม ครับผม ครับผมถามท่านผอเพิ่มเติมครับว่าวิธีดำเนินการนะครับท่านผอหมายถึงว่าเอ๊ะหมู่บ้านนี้เนี่ยถ้าโครงการพนงลงไปเนี่ยวิธีการดำเนินการในส่วนของสังคมจิตเองเรามีวิธีการดำเนินการอย่างไรครับ
ก็ตามหลักครับวิธีการก็คือเป้าหมายก็คือต้องการให้ประชาชนเนี่ยคิดเอง
ครับ
ทำเองแก้ไขปัญหาเอง
ครับ ครับผม
นะครับแต่เราเนี่ยเป็นการวางกรอบแนวแนวกว้างๆในการปฏิบัติ
ครับ
นะครับอย่างเช่นเหมือนเหมือนปีนี้ในปีหกสิบเนี่ย
ครับ
มันจะมันจะอะไรขั้นตอนเนี่ยมันจะมากกว่าปีปีที่ผ่านมา
ครับ
เนื่องจากว่าเราต้องการที่จะให้ประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมมาเยอะ
ครับผม
โดยขั้นตอนนะครับขั้นตอนหมู่บ้านที่มีมีมัสยิด
ครับ
ก็ให้ไปคณะกรรมการมัสยิดเนี่ยได้ไปคุยกันก่อน
ครับ
ว่ามีปัญหาอะไรบ้างจะช่วยกันแก้ปัญหาประชาชนชาวบ้านโดยงบประมาณในส่วนนี้
ครับผม
ถ้าหมู่บ้านนั้นมีสามมัสยิดก็จะต้องทั้งสามมัสยิดเนี่ย
มานั่งคุยกัน
ต่าง ไม่ใช่ต่างมัสยิดก็แยกกันคุย
อ๋อครับ
อ่าพอแยกเสร็จพอระดับพื้นแยกย่อยเสร็จก็มาสู่ระดับของประชาคมของคณะกรรมการหมู่บ้าน
ครับ
คณะกรรมการหมู่บ้านก็มาพิจารณาตามความต้องการทั้งสามมัสยิดเนี่ยเสร็จแล้วก็เข้าสู่เวทีประชาคมของหมู่บ้าน
ครับ ครับผม
เห็นไหมครับอันนี้นี่แต่เมื่อก่อนเนี่ยมันแค่ประชาคมแล้วก็นั่นเลยแต่ขณะนี้เราแยกย่อยให้เห็นชัดหรือถ้าหมู่บ้านไทยพุทธก็เป็นกลุ่มบ้าน
ครับผม
อ่ากลุ่มบ้านนี้มีกี่คนก็ประประชุมประชาคมกันว่าต้องการอะไรในกลุ่มบ้านนี้เหมือนถ้าหมู่บ้านนี้มีสาม
ครับ
สาม สามคุ้มบ้านหรือหรือสี่คุ้มบ้านก็ประชุมในคุ้มบ้านเสร็จเสร็จแล้วก็คณะกรรมการหมู่บ้านก็มาพิจารณาเรียงกันแล้วก็เข้าสู่ประชาคม
ครับ ครับ
หรือถ้าบางหมู่บ้านมีทั้งไทยพุทธและมุสลิม
ครับ
อ่ามัสยิดก็ประชาคมกลุ่มของไทยพุทธในกลุ่มบ้านนั้นก็ประชาคมกันเสร็จแล้วก็คณะกรรมการหมู่บ้านก็มาเรียบเรียงกันแล้วเข้าสู่ประชาคมของหมู่บ้านอันนี้คือขั้นตอน
ครับผม ครับผม
มันจะมันจะทำอะไรมันจะทำให้โครงการเนี่ยมันมันทุกภาคส่วนจะรู้เมื่อก่อนเนี่ยทางผู้นำศาสนาไม่รู้ว่าโครงการพนมนี่เป็นของผู้ใหญ่บ้านก็ว่ากันไป
ครับผม
แต่ขณะนี้ทุกภาคส่วนทุกคน ได้มีแนวคิดมีขบวนการร่วมนะครับในการที่จะคิดโครงการอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ
ครับ คือหมายถึงว่าในแต่ละคุ้มบ้านเนี่ยทำประชาคม คุยกันก่อน
คุยกันก่อนครับ
พอหลังจากคุยกันแล้วปุ๊บได้ไหมหนึ่งสองสามก็รวบรวม
อ่าเรียง ครับ
แล้วก็มาที่ประชาคมใหญ่เลย
อ่ารวบรวมมันเสร็จแล้วก็คณะกรรมการหมู่บ้านก็มามาพิจารณา
ครับผม
แล้วก็เสร็จแล้วประชาคมใหญ่กันว่าจะเอากันยังไง
ครับผม
แต่เมื่อก่อนเนี่ย ประชาคมเลย
ครับ
ขบวนการมันจะ ขณะนี้เราให้มันซึมไปในนั้นอย่างน้อยคือขบวนการคิดมันก็ได้มาจากฐานรากที่แท้จริง
ครับผม
จากเมื่อก่อนคณะกรรมการหมู่บ้านก็ไม่กี่คนก็คิดกันเพราะว่าเอาโครงการนี้ทุกคนก็เห็นด้วยแต่ขณะนี้มันมาหลายกลุ่มแล้ว
ครับผม
อ่าอันนี้อันนี้คือความ เปลี่ยนแปลงไป
แล้วผลการดำเนินงานที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับท่านผอ
ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของการประชาคม
อ๋อครับผม
นะครับประชาคมแล้วก็ ในเรื่องของ การพัฒนาคุณภาพชีวิตก็อย่างเช่นจะส่งเสริมด้านอาชีพจะช่วยเหลือคนจนกันยังไง
ครับ ครับ
จะทำอะไรต่างๆเนี้ยอยู่ที่หมู่บ้านนะครับเพราะฉะนั้นเปิดกว้างไว้
ครับ
เพื่อที่ถ้าเราไปกำหนดมากไปเดี๋ยวเขา การคิดการอะไรต่างๆก็ไม่เปิดกว้างอีกก็ให้เขาคิดกันเองทำกันเอง
ครับผม
แล้วเราก็รายงานเรามาแต่ขณะนี้เงินลงไปสู่หมู่บ้านแล้วครับ
ครับผม
เงินลงสู่หมู่บ้านแล้วอยู่ในกระบวนการประชาคม
ครับผม
นะครับเพื่อขับเคลื่อนงานแล้วเนี่ยตอนนี้การดำเนินการอยู่ครับ
ครับ สำหรับโครงการพนมที่ผ่านมาเนี่ยผลเสียงตอบรับของพี่น้องประชาชนเป็นยังไงบ้างครับ
เงินลงไปสู่หมู่บ้านครับไปแก้ปัญหาตรงจุดครับเป็นไปสิ่งที่เขาต้องการแล้วก็เขามีงบประมาณก็สามารถทำได้เลย
ครับ ครับ ครับ
จัดซื้อจัดจ้างผู้ใหญ่บ้านจัดการเองหมดเลย
ครับ
มันไม่ต้องขึ้นมาถึงอำเภอไม่ต้องขึ้นมาถึงจังหวัดอันนี้มันคือคือเรื่องของข้อดี
ครับผม
นะเราขอยกเว้นมติครม.เลยการจัดซื้อจัดจ้างนี่เป็นพิเศษไปเลยในส่วนนี้
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นงบประมาณ สองแสน หนึ่งหมื่น นะครับ สองแสนหนึ่งหมื่น แต่ละหมู่บ้านเนี่ยก็ก็พัฒนาไปส่วนนั้นครับ
ครับแล้วปัญหาอุปสรรคที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับท่านผอ
ปัญหาอุปสรรค
สำหรับโครงการนี้
ก็เมื่อก่อนปัญหาอุปสรรคก็คือขบวนการมีส่วนร่วมที่มันมันยังยังไม่หลากหลาย
อ๋อครับผม
อ่ามันไม่หลากหลายทีนี้เราก็เลยจะกำหนดจุดที่ว่าลงกลุ่มบ้านคณะกรรมการมัสยิดเนี่ยลงไปในพื้นที่ตัวนี้
ครับผม
นะครับอันนี้ก็ลงไปรายละเอียดในตัวนี้ขณะนี้หลังจากนี้ก็เราก็สบตก็ก็จะลงไปลงไปประเมินโครงการลงไปให้ขวัญกำลังใจขับเคลื่อนงานตามปกติในส่วนนี้ต่อไปครับ
ก็แสดงว่าปัญหาอุปสรรคที่ผ่านมาเมื่อก่อนเนี่ย ความร่วมไม้ร่วมมือเนี่ยอาจจะไม่ครอบคลุมถึง
ใช่ครับใช่
นะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเหมือนกับที่ผอ.บอกครับก็คือมี สามสี่ คุ้มบ้านก็ให้ทำประชาคมร่วมกันพอหลังจากคุยกันเสร็จก็มาประชาคมใหญ่แล้วก็ออกมานะครับเป็นโครงการที่
ครับครับ ครับ ครับ
เป็นเสียงส่วนใหญ่จริงๆ
ครับ
นะครับก็นะครับนี่คือโครงการแรกนะครับก็คือโครงการ พนมนะครับหรือว่าโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ในส่วนของจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับหรือว่าส่วนใหญ่แล้วชาวบ้านก็จะเรียกติดปากว่าพนมพนม
อ่า
นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรายังมีโครงการที่อยากจะนำเสนออีกนะครับแล้วก็ก็หวังว่าคงจะเป็นที่สนใจของพี่น้องประชาชนนะครับเดี๋ยวพบสิ่งน่าสนใจก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าพบกันครับ
ร้องทุกข์ แจ้งเหตุ ขอความช่วยเหลือ เสนอแนะช่วยบ้านเมือง สายด่วน หนึ่งแปดแปดศูนย์ ฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทุกวัน ทุกเวลา ทุกคำถามมีคำตอบ ศอบต.ของเราทุกคน จริงใจเพื่อบ้านเมือง
นะครับตอนนี้ทุกท่านนะครับก็ยังอยู่ในรายการสถานีคลายทุกข์นะครับซึ่งช่วงแรกนะครับเราก็พูดถึงเรื่องโครงการการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนระดับหมู่บ้านนะครับในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าโครงการพนมนะครับในส่วนของสำนักประสานนโยบายสังคมจิตวิทยาเองนะครับก็มีโครงการที่อยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชนหลายโครงการอีกหนึ่งโครงการนะครับที่อยากจะถามท่านผอนะก็คือโครงการตำบลสันติธรรมครับท่านผอที่มาที่ไปมันเป็นยังไงครับ
คือ ในการ ในการพัฒนาในการที่จะงบประมาณลงในในในพื้นที่นะฮะ
ครับผม
เมื่อกี้เนี่ยระดับหมู่บ้านคือโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิต
ครับผม
ของประชาชนระดับหมู่บ้านอันนี้ระดับหมู่บ้านนะเนี่ย
ครับผม ครับผม
ใน พออีกโครงการหนึ่งอันนี้ระดับตำบล
ครับผม
พอระดับตำบลเนี่ยจะมองใน เขาเรียกว่าตำบลสันติธรรม
ครับ
ก็ เงินส่วนนี้ก็จะให้ระดับตำบล
ครับ
โดย เขาเรียกว่ามีคณะกรรมการระดับตำบลเนี่ยเป็นผู้บริหารโดยมีคณะกรรมการโดยมีกำนันเนี่ยเป็นประธาน
ครับ ครับผม
นะครับแล้วเงินเนี่ย ให้ไปเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อในมิติของการรักษาความปลอดภัย
ครับผม
ในในในตำบลนั้นนะครับเพื่อที่จะให้คณะกรรมการระดับตำบลเนี่ยในในโดยมีกำนันหรือผู้ปกครองท้องที่เนี่ย
ครับผม
ได้ได้ใช้ในเรื่องของการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยในมิติของการรักษาความปลอดภัย
ครับผม ครับ
ให้กับตำบล
ครับผม
นะครับให้กับตำบลโดยเราจะสรรให้นะครับตำบลละหนึ่งล้านบาท
ครับ
สำหรับที่มีเจ็ดหมู่บ้านขึ้นไปสำหรับ หกหมู่บ้านลงมาก็ตำบลละแปดแสน
ครับผม
เนี่ยก็ให้ทาง ทางพื้นที่เนี่ยได้ได้ไปจัดการกันเอง
ครับผม
นะครับโดยเงินก็ลงไปสู่บัญชีของตำบลเลยนะครับอันนี้
มาถึงตรงนี้แล้ว พี่น้องประชาชนอาจจะไม่เข้าใจครับว่าเอ๊ะตำบลละ ตกลงว่าทางสบตเขาจ่ายยังไงกี่ตำบลตำตำบลเท่าไหร่เพิ่งมาชัดเจนวันนี้ก็คือ เจ็ดตำบลขึ้นไปใช่ไหมครับ
เจ็ดหมู่บ้านขึ้นมา
อ๋อเจ็ดหมู่บ้านคือขึ้นขึ้นไปหนึ่งล้านบาท
เจ็ดหมู่บ้าน หนึ่งล้านบาทถ้าหกหมู่บ้านลงมาก็แปดแสนบาท
แปดแสนบาทอ๋อ
ซึ่งเรามีทั้งหมดก็สองร้อยแปดสิบสองตำบล
ครับผม
ทั้งสามจังหวัดและสี่อำเภอที่เราขับเคลื่อนงานอย่างนี้
ครับ
นะครับ
เหมือนที่ผอบอกว่ามิติด้านการด้านความปลอดภัยนั้นเป็นยังไงครับท่านผอ
ก็คือให้ทาง ทางทางตำบลเนี่ย ได้ไปวิเคราะห์
ครับผม
ได้ไปคุยกัน
ครับผม
ในระดับหมู่บ้าน
ครับ
ว่าในหมู่บ้านเราเนี่ย
เรื่องความปลอดภัยเป็นยังไง
เออเราความปลอดภัยเนี่ยเราจะทำอะไรเพื่อที่จะ สร้างความปลอดภัยให้เกิดขึ้นกับในหมู่บ้านของเรา
ครับผม
ในตำบลของเรา
ครับผม
เราไปคิดโครงการมาโดยใช้เงินในส่วนนี้
ครับผม
เยอะแยะครับในในในการขับเคลื่อนงานนะครับยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างในเรื่องของการฝึก
ครับผม
การฝึกชรบก็ใช้งบเนี่ย
ครับ ครับ
เพื่อเป็นค่าอาหารเพื่อการกินในเรื่องของวิทยากรเพื่อให้ให้ฝึกด้านด้านความพร้อม
ครับผม ครับผม
ในเรื่องของการเฝ้าสังเกต เฝ้าระวัง
ครับผม
การช่วยกันทำยังไง
ครับ
ในเรื่องของมิติของการวัสดุอุปกรณ์ ในในการรักษาความปลอดภัยในการชุดในการปฏิบัติงานบ้างอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นก็ไปคิดไปคุยกัน
ครับ
ว่าจะช่วยกันยังไงในส่วนนี้หรือบางครั้งก็ เป็นค่าน้ำมันรถในการที่จะ รักษาความปลอดภัยภายในหมู่บ้าน
ครับ
หรือเป็นเรื่องของการทำให้สองข้างทางเนี่ย ไปช่วยกันเช็คไปไอ้ไอ้ตัดหญ้าตัดอะไรนะเพื่อในเรื่องของให้มันดูในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยเฝ้าระวังอะไรต่างๆเหล่านี้
ครับผม
หลายอย่างครับแต่ละตำบลไม่เหมือนกัน ก็ไปคิดกันเองทางสบตนี่ให้กรอบให้อะไรไปคุณไปว่ากันเองในส่วนนั้น
แล้วในส่วนของพวกจุดสกัดต่างๆครับผม
ได้หมด
อ๋อได้
นะจุดตรวจจุดสกัดเครื่องไม้เครื่องมืออะไรต่างๆเหล่านี้ ไฟฉายกระบอกไอ้ เสื้อสะท้อนแสงในการปฏิบัติหน้าที่ต่างๆเหล่านี้
วิธีการดำเนินงานนะครับที่จะสนับสนุนนะครับในส่วนของสังคมจิตเองเนี่ยเรามีวิธีการยังไงครับ
ครับ ก็ขั้นตอนก็
ดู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 ยังไงก่อนเลย
ก็เราก็วางกรอบแนวทางไปเพื่อที่จะให้ปฏิบัติก็คือให้อำเภอกับให้ตำบลนี่แหละเป็นผู้ปฏิบัติ
ครับ ครับ
ในงบประมาณจุดนี้คุณจะบริหารจัดการโดยเรามีแนวทางการขับเคลื่อนงานตามที่บอกนี่แหละ
ครับ
โดยเป้าประสงค์หลักก็คือการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ป้องกัน
ครับผม
หรือ ช่วยกันเพื่อไม่ให้เหตุการณ์ในพื้นที่ในตำบลของเราไม่ให้เกิดเหตุการณ์
ครับผม
อันนี้ที่เราขับเคลื่อนงานในตัวนี้
แล้วผลการดำเนินงานที่ผ่านมาเป็นเป็นยังไงบ้างครับท่าน
ก็ได้รับการตอบรับอย่างดีครับผลการตอบรับก็เป็นเป็นภาพรวมท่านก็เห็นแล้วว่าในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมันก็เห็นชัดว่าสถานการณ์เนี่ยมันก็ลดลงมา
ครับผม
ตามลำดับมันไม่ใช่ว่าฝ่ายปกครองทำอย่างเดียวแต่ส่วนโครงการนี้มันจะต้องร่วมกับสามฝ่าย
ครับผม
สามฝ่ายก็คือใครฝ่ายทหารหรือชกในพื้นที่
ครับผม
ร่วมกับทางตำรวจ
ครับผม
ร่วมกับฝ่ายปกครอง
ครับผม
เนี่ยก็มานั่งคุยครับในการคุยไม่ใช่ว่าปล่อยให้ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านว่ากันอย่างเดียวทั้งสามฝ่ายนี้ต้องไปคุยกันมาวิเคราะห์มาคุยกันว่าเราจะจะทำยังไงงบประมาณในส่วนนี้
อืม
ที่ได้รับการสนับสนุนเนี่ย
ครับผม
นะครับว่าว่าจะทำยังไง ว่าจะสร้างไอ้นู่นทำไอ้นี่ก็ว่ากันไปตลอดจนในข้อเสนอแนะของของของสบตเพราะเราเปิดกว้างไว้
ครับผม
นะครับข้อข้อเสนอแนะก็คือ ในขณะนี้เนี่ยทางท่านจำนันท่านผู้แทนพิเศษของรัฐบาลเนี่ย
ครับ
ท่านก็ได้มีแนวคิดว่าควรที่จะในการที่จะจัดทำป้าย บอกเขตในในใน เขตพื้นที่ว่าคือว่าพื้นที่นี้อยู่ในความรับผิดชอบของใครถนนเส้นนี้ระยะทางเท่าไหร่มีหมายเลขโทรศัพท์ยังไง
ครับผม ครับ
พอเห็นไหมที่เราผ่านไปทางนราธิวาสตอนนี้ขณะนี้เริ่มขึ้นแล้วนะครับเนี่ยตัวนี้ก็เป็นเป็นเป็นกิจกรรมหนึ่งที่จะให้ทางเป็นโครงการตำบลสันติธรรมเพื่อใช้งบในการติดตั้งป้ายเนี่ย
ครับ ครับ
อย่างน้อยเราผ่านไปก็อุ่นใจรถไปเสียอะไรก็สามารถโทรหาผู้ใหญ่หรือโทรมีความรับผิดชอบในตัวนี้เนี่ยเนี่ยไอ้สิ่งต่างๆเนี่ยมันก็เกิดความคึกคักในพื้นที่ ตลอดจนในเรื่องของนโยบายของรัฐบาลนะครับในการที่จะจัดตั้งชุดคุ้มครองตำบลเพิ่ม
ครับ
นะนี่จะที่จะเกิดขึ้นเนี่ยทางเราก็เอาในเรื่องของการจัดช่วงแรกมันเรื่องเร่งด่วนการจัดตั้งฐานเนี่ยในบางครั้งเนี่ยในตำบลมันยังไม่มีงบประมาณ
ครับ
ก็ใช้เงินส่วนนี้ก็มาซื้อไอ้กระสอบทรายซื้อไม้ซื้อสังกะสีเพื่อตั้งเป็นชุดคุ้มครองตำบลในในจัดตั้งฐานในเบื้องต้นอันนี้
ครับ
มันหลายๆอย่างหลายๆกิจกรรมเพราะฉะนั้นในในแต่ละมิติเนี่ยนะครับมันก็ทำไปในแต่ละหมู่ตำบลเนี่ยมันก็ มีแนวทางที่ที่ที่ไม่เหมือนกันทั้งนี้และทั้งนั้นก็อยู่ที่ไอ้ที่ผมบอกไอ้ไอ้ไอ้ทีมพี่เลี้ยง ทั้งสามฝ่ายเนี่ยก็จะต้องเป็นทีมพี่เลี้ยง
ครับ
นะครับเราจะต้องให้เขาวิเคราะห์กันดูอะไรกันต่างๆเนี่ยซึ่งขั้นตอนต่างๆเนี่ยเมื่อทางตำบลเนี่ยจะ คิดเป็นแผนงานโครงการเรียบร้อยหมดแล้วก็เสนอให้นายอำเภอพิจารณาอนุมัติ
ครับ
แต่ก่อนที่ทางนายอำเภออนุมัติเนี่ยต้องมาสามฝ่ายเนี่ยต้องมานั่งคุยกันก่อน
ครับ
ก็คือคณะกรรมการระดับอำเภอเนี่ยว่าเออไอ้ตำบลเนี้ยเป็นยังไงมันงบซ้ำซ้อนกันไหมทางนี้มียังเรากลัวจะซ้ำซ้อนกันการบูรณาการการทำงานร่วมกันเนี่ยเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็ส่วนส่วนของการขับเคลื่อนงานในส่วนนี้ครับ
ครับ ครับผม ก็ถามแบบ แบบคนไม่รู้นะครับ
ครับ
ก็คือสามฝ่ายที่อยู่อยู่ในพื้นที่ก็คือสามฝ่ายที่รับผิดชอบเรื่องเกี่ยวกับเรื่องงานด้านความปลอดภัยด้วยแล้วก็มาคุยกันว่าเอ๊ะเรื่องความปลอดภัยเราจะทำไงเหมือนกับที่ผอ.บอกว่าสนับสนุนเรื่องการฝึกอะไรต่างๆเนี่ยเราฝึกร่วมไหมครับ
ครับ
มีการฝึกร่วมไหม
เอามีครับอันนี้เรื่องเรื่องของการฝึกเนี่ยเรา ให้ทางตำบลเนี่ยสนับสนุน
ครับ
หมู่บ้านละ หนึ่งหมื่น บาท
ครับผม
ก็ตั้งเลยฝึกนะฝึกชรบ
ครับ
นะครับฝึกโดยร่วมกันก็คือทางหน่วยทหารจะเป็นผู้ฝึกให้
ครับ ครับ
ทางตำรวจเนี่ยเป็นวิทยากร
ครับผม
ฝึกในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยฝึกเรื่องการใช้อาวุธฝึกในเรื่องของการบริการฝึกในเนี้ย
เรื่องการประสานงานต่างๆ
เรื่องของ การประสานงานต่างๆในเรื่องเรื่องของการฝึกซึ่งเรามีอยู่แล้วโดยเราตั้งให้ทาง ตำบลแสนธรรมเนี่ยตั้งงบประมาณในส่วนนี้ในการสนับสนุนให้กับการฝึกของ ของหมู่บ้านก็เรียกว่าฝึก กองกำลังภาคประชาชน
ในส่วนของอ่า โครงการตำบลสันติธรรมเนี่ยครอบคลุมยะลาปัตตานีนราธิวาสสี่อำเภอสงขลาหรือว่าไปถึงสตูลไหมครับ
สงขลาใช่ครับ ไม่มีครับสตูลไม่มี
ยะลาปัตตานีนราธิวาสแล้วก็สี่อำเภอสงขลา
นะ สงขลาใช่ครับ
มีทุกตำบลเลย
ทุกตำบลครับ
แล้วในปีหกสิบเนี่ยที่เรากำลังเดินเนี่ย ทิศทางต่างๆเรื่องการดำเนินงานโครงการตำบลสันติธรรมเนี่ยเหมือนเดิมไหมครับ
เหมือนเดิมครับ
มีมีอะไรเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมบ้างไหมครับ
อืม ที่หลักการเหมือนเดิม
ครับผม
แต่ว่ากระบวนการนะครับกระบวนการเนี่ยเรื่องของการบูรณาการเนี่ยจะสามฝ่ายเนี่ยเพราะในการที่จะทำเนี่ยนะในการขับเคลื่อนงานด้านการรักษาความปลอดภัยเนี่ยมันจะต้องทำร่วมกันทั้งสามฝ่าย
ครับผม
ก็คือฝ่ายทหารฝ่ายปกครองและฝ่ายตำรวจอันนี้มันต้องประชุมร่วมกัน
ครับผม
ที่ว่ามันปีนี้จะเปลี่ยนหน่อยหนึ่งก็คือเวลาไอ้ไอ้ระดับพื้นที่เห็นชอบแล้ว อำเภอก็ต้องส่งให้จังหวัดได้ช่วยดูด้วยเพื่อไม่ให้งบซ้ำซ้อนกันเพื่อประสานการปฏิบัติว่าในพื้นที่ตำบลเนี่ยมันมีงบอะไรอะไรบ้างนะพอเวลามันจะสนับสนุนไปเนี่ยมันก็จะได้ไม่ซ้ำกัน
ครับ คือนอก นอกจากอำเภอแล้วก็ไปจังหวัดอีก
ให้เป็นการพิจารณา คือจังหวัดก็ประกอบด้วยสามฝ่ายเหมือนกันครับ
ครับ
ฝ่ายทหารฝ่ายตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครอง
ครับ
แค่ดูแผนแค่นั้นเอง
ครับ
คนที่อนุมัติก็คือนายอำเภอ
ครับ
เพื่อเพราะว่าในในในมิติที่ผมบอกว่าสามฝ่ายตัวนี้มันต้องไปด้วยกันเพราะฉะนั้นในมิติด้านความมั่นคงเราจะได้รู้ว่าหมู่บ้านนี้มีงบอะไรที่ทำอะไรผมกลัวทางเนี้ย
ครับผม
ถ้ามันซ้ำซ้อนกันมันก็ ใช่ไหมมันก็สิ้นเปลืองเสียประโยชน์เพราะฉะนั้นที่ให้มันตัวเนี้ยมันก็จะได้ขับเคลื่อนงานได้เลยนะครับอันนี้มันขั้นตอนนิดนึง
ครับผม ครับผม โครงการตำบลสันติธรรมเนี่ยหลังจากที่เรา ทางสบตสนับสนุนมาเนี่ยเสียงตอบรับของพี่น้องประชาชนเป็นเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ได้รับการตอบรับอย่างอย่างดีจากท่าน ผู้ปกครองท้องที่ท่านกำนัน
ครับ ครับผม
นะครับเพราะบางครั้งเขาบอกว่าในบทบาทในตัวนี้เขาก็อยากที่จะมีบทบาทกระบวนการมีส่วนร่วมนะครับว่า
ครับผม
ประชาชนเนี่ยเขาเขาอยากที่จะมาช่วยตัวนี้ด้วย ก็เลยโครงการนี้มันก็เป็นการเป็นการสนองตอบ
ครับ
ต่อแผนหรือต่อยุทธศาสตร์ในการแก้ไขของของจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็คือกระบวนการมีส่วนร่วมตลอดจนเป็นภาระหลักของสวต
ครับ
ในการที่จะส่งเสริมกระบวนการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในการแก้ไขปัญหาในจังหวัดชายแดนภาคใต้เพราะฉะนั้นโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ตอบสนองแล้วก็เป็นภาระหน้าที่ของสวต ที่จะให้ชาวบ้านช่วยกัน
ครับ
ในการรักษาความปลอดปลอดภัยนะครับเมื่อกี้มิติของการพัฒนาคุณภาพชีวิตอันนี้มิติของการรักษาความปลอดภัย
ครับ ครับ
ซึ่ง ฝ่ายปกครองเนี่ยคือกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะครับเขาก็ของเราเนี่ย มันก็มีเต็มอยู่พื้นที่อยู่แล้วแล้วก็มันมีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายอยู่แล้วซึ่งเราได้ให้เขามาช่วยในส่วนนี้มันก็ เป็นการสร้าง เขาเรียกว่าการมีประสิทธิภาพในการที่จะให้มันเกิดผลนะครับในการปฏิบัติงานนะครับในสิ่งต่างๆเหล่านี้
ครับ ก็ สำหรับ กิจกรรมในช่วงแรกนะครับที่เราพูดคุยกันก็คือเรื่องโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ระดับหมู่บ้าน
ระดับหมู่บ้านใช่ครับ
นะครับในจังหวัดชายแดนภาคใต้คือโครงโครงการพนมนะครับก็ต่อเนื่องมาจนถึงโครงการหมู่บ้านสันติธรรมมีทั้งพัฒนาคุณภาพชีวิตด้วยแล้วก็มาเสริมสร้างเรื่องความปลอดภัยด้วย
ครับ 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 ครับ
นะครับก็วันนี้ก็คงจะชัดเจนนะครับระดับหนึ่งนะครับสำหรับพี่น้องประชาชน สำนักประสานนโยบายสังคมจิตวิทยาถ้าหากว่ามีโครงการไหนที่พี่น้องประชาชนเขา สงสัยอยากจะโทรมา
ครับ
ถามมีเบอร์โทรศัพท์ไหมครับท่านผอ
เอาหนึ่งแปดแปดศูนย์ครับ
โทรง่ายๆหนึ่งแปดศูนย์
ง่ายๆหนึ่งแปดแปดศูนย์สามารถติดต่อได้หมดเลยครับไม่มีปัญหาคือให้จำสายเดียวนะหนึ่งแปดแปดศูนย์ของสบตเนี่ย
ครับผม ครับผม
นะครับโทรมาหนึ่งแปดแปดศูนย์ก็ทุกเรื่องได้หมดอันนี้เป็นการบริการของสบตอยู่แล้วนะครับโทรมาถามเนี่ยเดี๋ยวเขาตอบให้ได้หมดนะครับอันนี้นั่นได้เลย
ครับ ครับ
ครับ
ก็คงจะชัดเจนนะครับทั้งสองโครงการนะครับถ้าหากว่ามีโครงการดีๆที่อยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับผ่านรายการสถานีคลายทุกข์นะครับเราก็คงจะมีโอกาสได้มาพูดคุยกันอีกนะครับนะครับหากท่านใดนะครับชมรายการสถานีคลายทุกข์แล้วนะครับมีปัญหาที่อยากจะให้เราคลายทุกข์ก็สามารถจะส่งปัญหาของท่านนะครับมายังสำนักสารสนเทศและประชาสัมพันธ์หรืออาจจะโทรศัพท์มาที่หนึ่งแปดแปดศูนย์นะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผมสำหรับวันนี้ผมนะครับท่านผอ.สนั่นนะครับแล้วก็ทีมงานสถานีคลายทุกข์ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ